ก็คุณพ่อพามาซื้อ
ลงไอจีลงไอจี เปิดเครื่อง
กดแล้วฮะ
ครับเดี๋ยวพี่เสียบปลั๊ก
ได้ครับ
เปิดเครื่องติดตั้ง
โดยผู้ชำนาญการ
โดยผู้ชำนาญการ
โอ้
ไฟ RGB
มาแล้ว ศาลพระภูมิ อ๋อ โลโก้มังกร
ตัวนี้
โลโก้นี้เลย นะซื้อเป็น i5 12 450H นะแล้วก็ RTX 4070 เครื่องใหม่แกะกล่อง ไม่เคยแกะที่ไหนมาก่อนแกะที่นี่ครั้งแรก วันนี้ก็ซื้อจอยไปเพิ่มด้วยนะ
มีปรินเตอร์มีพัดลม
ใช่ครับมีปรินเตอร์ด้วย
ปรินเตอร์อยู่นี่ปรินเตอร์อยู่นี่
มีปรินเตอร์
แล้วก็ มีเมาส์ครับเมาส์
เมาส์
เสาสวย
พรีเซนเตอร์
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
ไม่ถามคนขายเหรอ
อันนี้ เนี่ยพี่คนนี้แนะนำนะฮะ นี่ Lenovo น้อง Windows
เบอร์มาซื้อนี่
ได้เดี๋ยวลูกค้าเชิญนั่งด้านนี้ครับ แต่อันนี้ดีที่สุด ถ้า gaming นะ
MSI หรือว่า
ถ้า Lenovo อ่ะเน้นพวก Thin and Light
อ๋อ
บอกเลยว่าเบอร์หนึ่ง Lenovo
ครับผม
แต่ถ้า gaming ต้อง MSI
เกมเป็นตัว MSI
ใช่ ค่าโฆษณาเนี่ย
นี่ ดีด้วย
ลองเสียบเลยครับเสียบ
อันนี้ก็รอคอมลงโปรแกรมอะไรเรียบร้อยครับก็ได้ สิ่งที่เราจะได้ด้วยเนี่ยจะเป็น Windows แล้วก็เป็น Adobe นะครับเป็น Adobe ทุกอันเลยฮะกำลังลงอยู่ครับตอนนี้ก็รอ ได้ นะได้ปรินเตอร์มาด้วยซื้อโน้ตบุ๊กแถมปรินเตอร์ครับ <laughs> นี่กำลังลงโปรแกรม แล้วก็มีนี่ เป็น พัดลมระบายความร้อนนะแล้วก็เป็นเมาส์ตัวนี้เป็นตัวแถมนะฮะ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ได้โน้ตบุ๊ก MSI นะ ในเวลาปลดประจำการเจ้าตัวนี้นะที่อยู่กับเรามานานแสนนาน ขอบคุณสำหรับ 8 ปีที่ผ่านมา เวลาได้พักแล้ว ดูเห็นปะ มันมีดาวแปะเลย เราก็เลยต้องเปลี่ยนมัน โอเค ปลดประจำการกันเถอะเรา คือว่ามันค่อนข้างที่จะ แปลกนิดนึงพอดีว่าช่อง USB เนี่ยมันอยู่ฝั่งนี้นะ เราก็เลยต้อง หัน คอมพิวเตอร์เข้าฝั่งนี้โอเคมาเป็นไง ผมเอาต่ำๆหน่อยแล้วกันไม่สูงไม่ อะไรมาก โอเค ต่อไปก็คือตัวกั้นนะเราก็ต้องใส่ตัวกั้นเข้าไปด้วย อุ้ยผิดอัน ต้องเป็นแบบนี้ใช่นี่แหละ โอเคต่อ ครับผม มาแล้วพระเอก ตัวแรง MSI โอเค แต่ว่าผมจะวางแปลกนิดนึงนะผมต้องมาวางไว้อย่างนี้นะครับเนื่องจากว่า ตัว โน้ตตัวเนี้ยมันตัว USB เนี่ยมันต้องเสียบเข้าช่องฝั่งนี้นะครับเพราะฉะนั้น <laughs> อย่าว่ากันเลยนะครับ ผมต่อไปก็เสียบน้อง มาดูช่องนะ แต่ว่าตอนนี้เขามี USB 2.0 กับ 3.0 นะเพราะฉะนั้น 2.0 มันก็จะเสียบเป็นตัวช่องธรรมดา ส่วนตัวน้องนี้นะครับผม ตัว USB 3.0 เนี่ยเราก็จะเสียบช่อง 3.0 นะเพื่อความรวดเร็ว ในแต่ละอย่างกัน โอเค ก็มีแค่นี้ ได้เวลาถอด ปลดประจำการ ติดกาวไปซะแน่นด้วยนะ ไป โอเค น้องเดล ก็นี่ ตัวใหญ่กว่าเดิมเลยนะ ต้องเสียบทางนู้นนะ เสียบทางนู้นเสียบทางนู้นก็เปิด ต้องมีการขยับนิดหน่อยนะ อุ้ย หลุดเลย ไม่เป็นไร ขยับเข้ามานิดหน่อยเพื่อให้เจ้านี่มันอยู่ได้โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปจัดสายจัดอะไรเรียบร้อยก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า set up ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะอัพคลิปใหม่นะครับ เป็นคลิปที่ทดสอบนะประสิทธิภาพของเจ้า โน้ตบุ๊ก MSI Katana 15 รุ่นนี้นั่นเองครับ ก็จะ ค่อนข้างที่จะ <laughs> แรงเลยนะครับผมหลังจากที่ได้ลองมานะครับ ก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้ถ่ายตอนเสร็จสรรพอะไรแล้วเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็เพิ่งอัดคลิปเสร็จเลยนะครับ <laughs> ก็มา ก็นะครับผมประสิทธิภาพจะเป็นยังไงก็ขอให้ทุกคนนะไปลองดูในคลิป cast เกมหลังจากนี้ของผมเลยนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์หลักนะซื้อคอมพิวเตอร์ เครื่องใหม่ให้ผมนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นี่แหละนะครับ ก็บางคนถามว่าแล้วไอ้ตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็เป็นแบบ USB hub นะก็เอากาวสองหน้ามาแปะแปะแปะแล้วก็ เชื่อมเชื่อมเชื่อมอย่างนี้นะครับ แล้วก็อะไรที่ต่อนี้ก็ต่ออย่างนี้ผมต่อจอออกแยกนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า จอโน้ตบุ๊กก็ดีดีมากเลยแหละ มัน 144 เฮิร์ตซ์แต่เนื่องจากว่าผมเนี่ยอยากให้มันเป็นเหมือนแบบ PC อะไรอย่างงี้มากกว่า ก็เลยเอามาทำเป็นนี้นะครับ ก็เอาจอที่เป็นจอเก่าเนี่ยมาตั้งงี้นะครับ เพราะว่าจอมัน Full HD แล้วนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็ ขอให้ คลิปนะในอนาคตก็จะดีคุณภาพก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ